อนุสาวรีย์จาก ไทเฮาใต้ตือ
เออดีใจรักกันนานๆดีแล้วล่ะดูแลกันแล้ว
ครับ
ก็นี่แหละเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
พอจะเป็นลูกรักแม่ตือได้บ้างไหมครับเหมือนคู่อื่นๆไหมครับ
เราก็ต้อง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
หรือว่ายังไงครับ
ไม่ได้เธอต้องพิสูจน์ก่อนเธอต้องพิสูจน์ว่าเธอรักลูกฉันจริง
นี่ ได้เลยครับได้เลย
อันดับแรกเธอต้องใจแข็ง
แข็งอีกแม่ก็ไม่ไปเรื่องพ้นจากเรื่องแข็งแข็งอะไรนี่เลยนะ
ใจเธอต้องสั่งให้แข็ง
โอเค แม่ตือทุกคน
กูบ้าเลย
ไม่ใช่หนูไลฟ์อยู่ก่อนแล้วแม่โทรมาเองแล้วหนูเอาเครื่องนี้รับไม่ได้หนูก็เลยใช้อีกเครื่องหนึ่งโทรไอจีมา
หรองั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปดูช่องเธอดีกว่า
ใช่ครับ
ได้ค่ะแม่ขอบพระคุณมากนะคะเอาขอบคุณแม่
ครับแม่แม่ตือสวัสดีครับ
รักกันนะลูกนะขอให้มีความสุขเจริญเจริญนะลูกนะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
มีกินมีใช้แล้วก็
สาธุ
รักกันไปนานๆนะลูกนะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะแม่
พี่ฟอร์ด
ครับ
เรือนหอกับ ทุกอย่างเราพร้อมแล้วอยู่ที่คุณจะมาอยู่แค่นั้นเอง ใช่ไหมลูก
ครับได้
แม่แม่อย่าเพิ่งบอกความจริงคือเรากำลังจะยกเสาบ้านเดือนหน้าอยู่ค่ะเรายังไม่พร้อมค่ะ
เดี๋ยวแม่เข้าไปในช่องอ่ะเข้าไปไลฟ์กันเองต่อ
ได้ค่ะแม่ขอบพระคุณค่ะแม่ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
แม่ตือเอาทุกคนมาแล้ว
<laughs> โอ้
วาเลนไทน์วาเลนไทน์วาเลนไทน์ก่อนเลยถ้าอยาก
อ่ากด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 
ทุกคนถ้าอยากฟังดิฉันกับฟอร์ดเมาส์หรืออยาก
Q&A Q&A
Q&A อยากถามเรื่องอะไร
อืม
กดตะกร้าให้เต็มก่อนแป๊บเดียวเองนะคะเพราะว่าดิฉันบอกแล้วว่าวันนี้จะมาขอขายกาแฟ แล้วกาแฟถูกมากจากแบบ 499
จาก499 เหลือ299ทุกคน
เหลือ 299 หนูขอแค่คนละ1ออเดอร์แป๊บเดียวบ้านเต็มแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยเลยหนูว่าตะกร้าออก
ได้ช่วยกันครับทุกคน15,000คนเนี่ยผมว่ากดคนละกล่องอ่ะคือได้ไปแบบกาแฟก็แบบเออปกติเราแบบแค่ปกติเราซื้อกินใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เราไปชงกินแล้วแบบได้เยอะกว่าแล้วคุณภาพก็ดีเหมือนกันด้วยครับ
นะคะ ค่ะ ได้ ลดให้ตั้ง 200 บาทนะคะมีโปร1กล่อง2กล่องแล้วก็3กล่องแต่ถ้าเดี๋ยวตะกร้าเต็มเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ให้เลยใน
ใช่ อืม
TikTok เพราะว่า
อ่าได้เลย
หอมในไลฟ์อ่ะไม่ได้นะคะอันตรายเดี๋ยวช่องหนูแบบ
ใช่ใช่ใช่
บินลอยละล่องนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าตะกร้าเต็มเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เลยค่ะหนูขอแค่คนละ 1ออเดอร์
ถ่ายคลิปอะไรครับ
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันไม่รู้แหละอาจจะแบบของดีอะอยากดูคลิปดีปะล่ะ
คลิปอะไร <laughs> เดี๋ยวเหมือนแม่ตือเหรอต้องใจแข็งนะ
เออนะคะ
ทุกคนอันนี้ตะกร้ามาได้กี่ร้อยตะกร้าครับ
แค่100เดียว
ได้แค่ร้อยเดียวเหรอครับ
แค่100ตะกร้าค่ะแป๊บเดียว
ทุกคนช่วยแบบ challenge ให้หน่อยครับว่าแบบเออแค่แป๊บเดียวครับกดทุกคนกดแล้วแบบ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
จัดเลยครับตอนนี้เลย
แค่คนละบ้านเองแค่คนละบ้านเอง
แล้วเราก็จะได้คุยกันต่อแบบยาวๆเลย
แล้วเดี๋ยวคุยกันแล้วเดี๋ยวหนูเอาตะกร้าลงเลยช่วยอุดหนุนกาแฟหนูหน่อยหนูตั้งใจแล้วให้น้องมันให้น้องแบบ
ใช่
ให้มันได้อะไรหน่อยอ่ะ
อืมเฮ้ยได้อะไรอ่ะ
เออ โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะตะกร้ารัวมาก
กดแล้วขอบคุณมากครับ
กดแล้วขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะแม่ช่วยหนูด้วย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใครสั่งแล้วพี่ว่าสั่งแล้วมาเลยขอบคุณค่ะรอ
ใช่
หมายถึงดิฉันเหรอคะ
เฮ้ย น่ารักมากค่ะขอบคุณครับ
หมายถึงใครคะดิฉันหรือผู้ชาย
ถ้าตะกร้าหมดเร็วมากแล้วก็จะคุยเร็วมากเราจะแบบ
ใช่ค่ะแป๊บเดียว
ไปหมดเลยสั่งแล้วขอบคุณมากครับ
ทุกคนช่วยหน่อยขอบคุณค่ะกาแฟแพรรี่นะคะมีติด
กี่แล้วครับ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะมันกำลัง
อ๋อ อันนี้เรื่องใหม่เลยใช่ไหมครับ
ก็มันวันนี้ยังไม่ได้ขายของเลยใช่
อ๋อตั้งแต่แรกเลย
ใช่ใช่ใช่ช่วยกดหน่อยนะคะทุกคน
แสดงว่า เพิ่งได้แค่10เองครับ
เพิ่งได้แค่ 10 ตะกร้าเอง
เพิ่งได้แค่ 10เองครับ
ขอแค่คนละ1ออเดอร์นะคะขอบคุณค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะอุ้ยขึ้นฮอต73แล้วกาแฟอร่อยขอบคุณค่ะเป็นกาแฟแบบพรีเมียมเลยนะคะแล้วก็ใช้ตัวโรบัสต้าแท้
โอ้โห ใช่ครับ
100% 1กล่องมี3สูตรไม่มีใครทำนะคะสูตรละ5 ซอง
โปรสละโสดโอ้โห
โบมีแฟนแล้วค่ะ
เอ้ยอะสรุปเป็นยัง
สละโสดมันเมื่อวาน เป็นก็ได้
เออ
เป็นก็ได้
<laughs> น่ารักเท
จำได้ไหมปีที่แล้วอะที่ปีไม่ปีไหนวะ
จะ
ปีหรือ2 ปี
2 ปี2 ปีใต้ต้นไม้
2 ปีที่แล้วใช่ไหมที่พี่ขอเธอเป็นแฟนอะแล้วเธอก็พูดว่าฟอร์ดตกลงพี่ถามเธอว่าฟอร์ดตกลงเราเป็นอะไรกันนะ
อืม อ่า เป็นแฟน
เธอก็ถามพี่บ้างสิ
<laughs> เอาตกลงเราเป็นอะไรกันอ่ะ
เป็นแฟน
เฮ้ย ไหนทุกคนกี่ออเดอร์แล้วเนี่ย
พี่ว่าไปเอารีโมทมาเร่งแอร์หน่อยไหมรู้สึกว่าไฟในตัวพี่มันร้อนรุ่มมากเลยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ ไฟอะไรอ่ะ
ไฟราคา
<laughs>
อุ้ย24แล้วขอบคุณค่ะเอาใจเข้าใจให้หนูด้วยเดี๋ยวให้ผู้ชายไปเอารีโมทแป๊บนึงค่ะ รีโมทแอร์ตอนนี้มันเท่าไหร่
25
โอ้ไม่ได้25ไม่ได้อะมันร้อน
อ่ะเหลือ20ละ
โอ้ย20หนาวเลยนะ
อ้าว
หนาวเราก็ต้องนอนกอดกันทั้งคืนสิถ้ามันหนาวอ่ย่างเงี้ย
ใช
ทุกคนขอหน่อยนะ ใครอยาก support หนูกับฟอร์ดอ่ะ
ผู้ชายหน้าคุ้น
เหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเหมือนในเพลงหรือเปล่า
โอ้ทุกคนมาช่วยกดกาแฟหน่อยครับ
ขอแค่คนละบ้านเองแล้วเดี๋ยวเอาตะกร้าออกนะคะอุดหนุนกาแฟหน่อยนะคะตั้ง 14,000 คนนะอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะกดติดตามช่องนี้ให้หนูด้วยนะคะ30บ้านแล้วเธอแป๊บเดียว
อุดหนุนกาแฟหน่อยครับอุดหนุนกาแฟหน่อยครับ ใช่ อุ้ยจริงเหรอ
จริงนี่30 บ้านแล้ว
อุ้ย สาธุขอให้อ่ะให้อีกแค่ครึ่งชั่วโมงครับ
30บ้านแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะได้คุยกันจะได้คุยกัน
ให้ ให้อีกแค่ครึ่งชั่วโมงครับทุกคน
จะได้คุยกันพี่ๆค่ะช่วยอุดหนุนช่วยอุดหนุนกาแฟหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ช่วยอุดหนุนกาแฟหน่อยครับกินแล้วจะมีแฟนนะทุกคน
เดี๋ยว <laughs> เกี่ยวเหรอ
<laughs> เกี่ยวใครยังไม่กดกดเลยนะครับกดเลยนะ
ขอสักคนละ1ออเดอร์นะคะช่วยหนูด้วยช่วยหนูกับฟอร์ดด้วยนะคะ แสดงความยินดีกับเราทั้งสองคนก็ช่วยอุดหนุนกาแฟเราด้วยนะคะ
รักเหมือนเดิมหนึ่งกล่องมีกี่ซอง15 ซองครับคุ้มมากเลยนะ
ขอบคุณ 15 ซองค่ะแล้วก็ ไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานนะคะใช้ไฟเบอร์ครีมตัวสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ
ใช่
no sugar
อะไรนะ มีคนถามว่ากินแล้วคนเก่าจะกลับมาไหมอันนี้ตอบได้เลยนะครับผมกินแล้วครับก็ได้กลับมาเนี่ยจนถึงทุกวันเนี้ยเออ
ทำไมถึงกลับมา
อะไรนะ
ทำไมถึงกลับมา
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอให้ครบก่อน
อ๋อรอก่อน <laughs> โอ้ทุกคนเร็วๆนางอยาก Q&A แล้วว่า ทุกคนอยาก Q&A แล้วว่า
อุ้ยอุ้ย
กาแฟแห่งรักเร็วเราจะได้ไม่ต้องขายของแค่คนละออเดอร์เองทุกคนโหคนดูตั้งหมื่นคน35บ้านแล้ว
เอ อ กี่แล้วครับ 35บ้านแล้ว
ไปค่ะไปค่ะทุกคนขอ
ช่วยกันครับทุกคน
ช่วยกันค่ะ ขอแค่คนละบ้าน ขอแค่คนละบ้านค่ะ กาแฟรถ
ขอคนละบ้านครับ
กาแฟรถเยอะมาก
ใครโทรมา
กาแฟรถเยอะมาก
ใครโทรมาครับ
ว้ายฝนตกอุ้ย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 ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย <laughs> เอาหัวเราะอะไร
รักกันนานๆนะคะขอบคุณมากครับอิจฉามาก
ขอคำขอบคุณเป็นกาแฟสักออเดอร์หนึ่งได้ไหมคะ
สาอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
สักคนละหนึ่งออเดอร์สักคนละหนึ่งออเดอร์
ทุกคนผมขอแค่100บ้านพอครับ
ใช่แค่ 100บ้านแค่นั้นเองค่ะ
ขาดตอนนี้ขาดอีกแค่50กว่าเอง
มันแป๊บเดียว
ขาดอีกแค่50กว่าบ้านเองครับ
ทุกคนช่วยกดหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ
ถามมาเลยครับเดี๋ยวจะตอบให้หมดเลยถ้าสมมุติว่าครบ
กาแฟเต็ม
ถ้ากาแฟเต็มเดี๋ยวจะตอบให้หมดเลย
ถ้ากาแฟเต็มตอบทุกคำถาม
แต่ถ้าไม่เต็มก็
ทำไมอ่ะ
เว้นไว้ก่อนเนาะเราต้องขายกาแฟก่อนครับ
<laughs> ก็บอกแล้วไงเอางานมาเอานางมาทำงานก่อน อันนี้คือบททดสอบเลย
ใช่คือบททดสอบเลยว่า
ว่า
ฟอร์ดจะสอบผ่านหรือเปล่า
ใช่จะมาเป็นว่าที่
เออ ว่าที่อะไร
สามี
เฮ้ย
จะมาเป็นว่าที่สา
พี่แพรรี่จิกอะไรขนาดนั้นล่ะ
ไม่ได้จิก
ขาเป็นอะไรอ่ะ
จะมาเป็นว่าที่สามีแม่ค้าอินฟู
อ่า
แม่ค้าทุเรียนอันดับหนึ่งของเมืองจันทร์ก็ต้องช่วยขายของก่อน
อ่า
ดูสิทำได้ไหมแค่100บ้านเองอ่ะ
ทุกคนช่วยหน่อย
ออนทีออนออนที
ทุกคนครับกาแฟหน่อยนะครับทุกคน หนึ่งกล่องมี15ซองนะครับ299บาทเองทุกคนช่วยกันหน่อยเร็ว please please
นะคะ
กลับมาเจอกันแล้ว
เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ
เดี๋ยวปักหมุดเลย
ขอบคุณค่ะ
กี่แล้วครับกี่แล้ว
นี่
เอาให้ได้ครับ100บ้าน
ขอ
เรามาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้
แป๊บเดียวเอง ใครอยาก support น้องประกรณ์ก็กดด้วยนะคะ อุ้ยอยู่วันนี้
<laughs> โอ้ ขายแบบ
อะไรอ่ะ
โอ้โหน้ำไหลไฟดับมาก
โอ้ยใครโทรมาบ้า
<laughs> กิ๊กเหรอ
ไม่มีกิ๊กไม่ใช่เบอร์ดูที่เบอร์เลขเยอะขนาดนั้นน่ะต่าง
ใช่เหรอ แหมดูอะขนาดดู
คอเซ็นเตอร์สิ
ใช่เหรอ
ทุกคนนางเหมาะที่จะเป็นเขยจันไหม
อะไรอ่ะมีคนบอกว่าอะไรเนี่ย
ทุกคนช่วยอุดหนุนกาแฟหนูหน่อย <laughs> อะไรอย่าสลวนสิเธออ่ะ
ไม่สะดวกหรอก
โอเค
ทุกคนเหลืออีกแค่40บ้านเอง
ใช่40บ้านอ่ะ
เหลือ40บ้านครับทุกคนเหลือ40 บ้าน
คน ละหนึ่งบ้านใครสั่งแล้วพี่ว่าสั่งแล้วมานะคะ
ขายไงคะน่าสนใจ299บาทครับมี15ซองนะมี3 รสชาติเลย
ใช่จาก 499นะคะ จาก499เหลือ299 2กล่องมีโปร550 3กล่องมีโปรเท่าไหร่นะ
มีโปร2 กล่องมีโปรเท่าไหร่ครับ
3 กล่อง 2กล่องมัน550 3กล่องมัน750ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคนลองกดดูสั่งแล้วขอบคุณค่ะ
สั่งแล้วขอบคุณครับ
เนี่ยมีคน support แล้วทุกคนช่วยหน่อยช่วยหน่อย 45บ้านแล้วตอนนี้
น่ารักมากเลย อุ้ย
ต้องหมด
เอาเปล่า
ขอบคุณนะคะ
นี่เลย
ช่วยหน่อยนะคะ13,000 คน
กินแล้วเป็นเบาหวานไหมคะไม่เป็น
ไม่ค่ะ
ไม่เป็น
<laughs> ไม่ค่ะเพราะว่าเรามันเป็นความหวานที่บริสุทธิ์นะคะ
ใช่มันเป็นความหวานที่แบบพอดีมาลงตัวมากเลย
เป็นความหวานที่ไม่ได้เติมน้ำตาลมันหวานจากธรรมชาติเหมือนเราสองคน
ในที่สุดเด้อคุมหิวไม่ครับเป็นกาแฟปกติเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันจะมีตัวสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะจะทำให้อิ่มทนอิ่มนานแล้วตัวน้ำมันมะพร้าวมันจะเป็นไฟเบอร์ครีมมันจะเป็นครีมที่ครีมดีอะค่ะ
อืม อุ้ยไม่แดงไม่แดง
นะคะ อุ้ยสั่งแล้วขอบคุณค่ะ
สั่งแล้วค่ะ ขอบคุณครับ
เนี่ยเดี๋ยวเอาตะกร้าลงแล้วอยากเอาตะกร้าลงเต็มที่แล้วอุ้ย50บ้านแล้วครึ่งทางแล้ว
50 บ้านแล้ว50บ้านแล้ว
ครึ่งทางแล้วทุกคน
50แล้วครับ50แล้ว
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ขาดอีก 50ครับผมขาดอีก50
ไว้ครึ่งทางแล้ว
โอ้โหสุดยอดมาก
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง
ครึ่งทางแล้วว่า
ขาดอีกแค่50บ้านเท่านั้นทุกคน
แล้วทำไมต้องโดนตัวพี่อ่ะ
เงี้ย
แล้วก็พี่เป็นผู้หญิงแล้วคนก็เห็นทั้งประเทศอ่ะ
เอาก็พี่แบบตัวหอมอ่ะกินอะไรอ่ะ กินกาแฟเหรอ
กินน้ำวันละ8 แก้วค่ะกินผักและผลไม้ให้ครบ5 หมู่
ทุกคนใครยังไม่กดกดเลย
ช่วยกดด้วยนะคะทุกคน
ช่วยกดหน่อยครับ
อันนี้แพรรี่สวยมากฉันงงมากนี่มันตรุษจีนหรือว่าวาเลนไทน์เนี่ย
วาเลนไทน์หรือวันตรุษจีน
ชุดแดงฉ่ำเลยอ่ะ
น่ารักแท้
สั่งแล้วโอนแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนเป็นเบาหวานความดันทานได้เลยนะคะ ถ้าตะกร้าเต็มเดี๋ยวถ่ายคลิปหอมให้ค่ะ
เอ้ยหอมก่อน ซื้อก่อนนะแลกกันคนละครึ่งทางมาพี่ ซื้อก่อนซื้อก่อนไม่โกหกแน่นอนฟอร์ดเป็นคนจริงอยู่แล้วเออไม่งั้นไม่กล้ามาถึงขนาดนี้หรอก <laughs> ไม่งั้นฟอร์ดไม่แบบ ไม่เนาะไม่งั้นฟอร์ดไม่มาหรอก
มาไหนอ่ะ
จริง มหารักไง
ขอรหัสกาแฟกับราคาด้วยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวปักหมุดให้อีกก่อน
เดี๋ยวจะโพสต์บ้านฟ้า
นี่ทุกคนมาก่อนเร็ว นี่เลยปักหมุดให้แล้วนะครับทุกคน อยากให้น้องฟอร์ดย้ายมาสอนไหมฟอร์ดจะจบแล้วครับ <laughs> ฟอร์ดจะจบแล้วสวัสดีครับพี่วันชั
พี่วันชา พี่วันชัย
ยพี่วันชัยกดหรือยัง
พี่วันชัยดีใจกับน้องไหม
<laughs> พี่วันชัยกดหรือยัง
<laughs> พี่วันชัยดีใจกับน้องไหม
ฉันเขินอ่ะเติมเน็ตมาดูเขารักกัน
เขินอะไร
ยินดีด้วยนะคะที่กลับมาดีกันแล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ครึ่งทางแล้วช่วยกดกาแฟหน่อยค่ะช่วยกดกาแฟหน่อยจะเต็มแล้ว
นี่นะ ถ้าเต็มปุ๊บผมเอากาแฟลงเลยอ่ะ
ใช่เอาตะกร้าลงแล้วเดี๋ยวคุยกันอย่างเดียว
ใช่ โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว
นะคะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วแล้วเกือบแล้วเร็วๆอีกประมาณแค่ไม่ถึง50บ้านแล้วค่ะ
ไม่ถึง 50บ้านแล้วครับอีก
ขอแค่ไม่เกิน50คนค่ะแม่ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยคนละบ้านเองจาก499เหลือ299นะแม่กดตะกร้ากดตะกร้าก่อนค่ะกดตะกร้ากดตะกร้าสั่งกาแฟก่อน
นิดนึงครับ ใช่ครับเรา ต้องรีบขายครับเพราะว่าจะได้รีบคุยเออลองครับลองช่วยกดดูอ่ะแกล้งกดดู
ค่ะ แกไม่ต้องแกล้งค่ะจ่ายตังค์ด้วย
เฮ้ยก็กดจริงเลย
มีปลายทางด้วยนะคะสะดวกสบายมาใช่สะดวกสบายมาก
เอามีไปทางด้วยเหรอโอ้ สุดยอดเลย
แม่ช่วยหนูหน่อยนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ดีใจมาก
ดีใจมาก จดทะเบียนเลยค่ะเอาทะเบียนอะไรก่อนดี
<laughs> ทะเบียนอะไรมันมีทะเบียนอย่างอื่นนะ
<laughs>
<laughs> ทะเบียนอะไรมรดกโลกนี่เหรอ
วันนี้ไม่ต้องนอนกันแล้ว
นอนค่ะพรุ่งนี้ว้ายพี่วันชัยขอบคุณค่ะ
ใครยังไม่กดนะครับกดให้หน่อยนะ
เอากาแฟกับผัวขอโทษค่ะ
ทุกคนกดกาแฟให้หน่อยครับกาแฟช่วยเรื่องอะไรคะหนึ่งเลยนะครับกินปุ๊บแล้วเราก็จะมีความรักครับทุกคนส่วนคนที่ไม่มีความรักนะครับก็สามารถกินได้เหมือนกันอนาคตคุณอาจจะแบบเดี๋ยวรอไปก่อนครับเดี๋ยวก็มีเอง
โอ้ ค่ะ กาแฟเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ1กล่องมี3สูตรนะคะสูตรแรกจะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะสูตรที่2จะเป็นโคเอนไซม์
อ่า
Q10 เบต้ากลูแคนนะคะดูแลเรื่องของ
โอ้โห
ภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพสูตรที่3จะเป็นลูทีนกิงโกะใบแปะก๊วยนะคะดูแล้เรื่องของสายตาและสมองไม่มีใครทำนะคะ
โว ว้าว
กาแฟที่มีทั้งหมด3สูตรอยู่ในกล่องเดียวนะคะสูตรละ5 ซองทั้งหมดมี15ซอง
ใช่
กาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะ
ใช่แล้วครับ
ช่วยหน่อยนะคะช่วยหน่อยนะคะ ช่วยกดหน่อยนะคะแม่
ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน
ใกล้แล้วค่ะแม่ใกล้แล้วจริงๆ
ไข่ประมาณ30บ้านครับ29บ้านประมาณนี้ครับ
แค่นั้นเลย
ใช่
กดเลยค่ะแม่ฉ่ำๆเลย
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
เกือบแล้วแม่เกือบแล้วจริงๆ
นะเกือบแล้วเกือบแล้ว
57 บ้านแล้ว57บ้านแล้วแม่
ครูสร้างครูสม
ขอบคุณค่ะ 14คนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะ
สั่งไม่เป็นค่ะกดตะกร้าเลยครับ
กดตะกร้าเลยค่ะใครที่เคยสั่งของ TikTok กดตะกร้าเลยค่ะ
กดตะกร้าเลยครับทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว
รู้สึกว่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> ไปเลยค่ะรู้สึกว่ามันเบียดมากไม่เบียดค่ะมันอากาศ
รอรอรอ เฮ้ยเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วจะ 60 บ้านแล้วจะ 60บ้านแล้วจะ60บ้านแล้วแม่
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
แม่ค่ะจะ60บ้านแล้วว่า
ต่างประเทศกดยังไงคะ
เอ้ย ต่างประเทศไม่ได้ค่ะให้ญาติที่ไทยกดให้นะคะ นะคะแม่จะ60บ้านว้าย62 บ้านแล้ว
เฮ้ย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 
62บ้านแล้วเหลืออีก38บ้าน
ทุกคนก็กดค่ะถ้าใครจะซื้อหลายกล่องก็กดทีละหนึ่งออเดอร์ก็ได้ <laughs> กดทีละหนึ่งกดทีละหนึ่งครับมันจะได้เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ยจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วอ่ะ จะเต็มแล้วจริง
ใกล้แล้วพูดจริงไม่ได้โกหกเลยครับมันเต็มได้แค่100 บ้านครับ
แม่จะเต็มแล้ว
มันเต็มได้แค่100บ้านนะทุกคน ขายเก่งทั้งคู่เลย
<laughs> ห้องมันแคบใช่
ใช่ห้องมันแคบครับทุกคนห้องมันแคบ เฮ้ย
อย่าไปแลบลิ้นสิ
เดี๋ยวมันจะปิวเหรอ ใกล้แล้วทุกคนเหมาะสมกันจริงๆ
ขอบคุณค่ะ เบียดก็กล้องมันแคบอ่ะ
มีคนบอกว่าฟอร์ดหอมแก้มพี่แพรรี่ก่อนถึงจะกดไม่เชื่อครับพี่ต้องกดมาก่อน
ไม่เดี๋ยวตะกร้าเต็มปุ๊บลงไลฟ์แป๊บหนึ่งก่อนเลยแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูเลยถ่ายคลิปไว้ก่อนเลยจริง
ตะกร้า ได้ จริงจริง
จริงถ่ายคลิปลงเลย
จริงครับ
ขอบคุณค่ะฉันตาเราแล้ว
ฉันตาร้อนอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ทุกคนแล้วปีนี้อย่าลืมอุดหนุน
ทุกดิ
ทุเรียนเราสองคนด้วยนะคะเดี๋ยวเอา
ขาดอีก30บ้านครับจริงๆอันนี้จริงๆแล้วขาดอีก30บ้านจริงๆแล้วทุกคน
เหลือ 30บ้านสุดท้ายแล้วค่ะเหลือ 30 บ้าน
30บ้านสุดท้ายแล้วครับ
แม่คนละบ้านนะคะเหลือ30บ้านสุดท้ายแล้วค่ะ
30บ้านสุดท้ายนะครับทุกคน30บ้านสุดท้ายแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์ใครที่ซื้อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ วันว่าว้าย เหลือ27บ้านแล้วค่ะ
เหลือ 27บ้านแล้วครับ
27บ้านแล้วค่ะ
สุดยอด
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้วปักหมุดให้ก่อนแล้วเฮ้ย
ทุกคนดิฉันต้องสร้างเรือนหอนะคะเรือนหอกำลังจะสร้างเดือนมีนานี้นะคะช่วยเราด้วยนะคะ
ใช่ อยากอะไรนะมีคนบอกว่าอะไรเนี่ยอยากให้ฟอร์ดอะไรนะเมื่อกี้ อยากให้ฟอร์ดขอบคุณ
ขอคุณแพร
ขอคุณแพรที่แต่งงานตอนนี้
เด็กต้องใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนอะไรคะ
แต่งงานกันไหม
อะไรคะ
เราเอากาแฟมาขอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะอย่าเลยอ่ะนิ้วไหนไม่เคยแต่งด้วยเอานิ้วนี้
นิ้วนี้เขาแต่งนิ้วนี้
โอ้ยใช่ อะไรค่ะ
ทุกคนจะหมดแล้วเนี่ยใกล้แล้ว หวานค่ะหมายถึงกาแฟใช่ไหมครับ
กาแฟไม่หวานค่ะ กาแฟรสชาติดีมาก ทุกคนใกล้แล้วใกล้เต็มที่แล้ว
นี่แหละทุกคนที่มาของคำว่าฉบับปรับปรุง
เหลือ24บ้านเอง
นี่แหละของจริงชงยังไงคะ
ทุกคน <laughs> ใส่น้ำร้อนค่ะเจ๊ ใส่น้ำร้อนเลย
น่ารักที่สุดฟอร์ดดูเป็นธรรมชาติมากเฮ้ย
แต่ก่อนจะเป็นธรรมชาติช่วยกดกาแฟก่อนค่ะ
<laughs> กี่แล้วครับอีก23บ้าน
เออ
อีก23บ้านสุดท้ายแล้วครับ23บ้านสุดท้ายแล้วนะครับ
จริงๆเนี่ยเชิฟ
23บ้านสุดท้ายนะครับหล่อนะรอบนี้อ้าวแล้วแต่ก่อนฟอร์ดไม่หล่อเหรอ อันนี้ชมไงพี่
<laughs> เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ
วันนี้เจไม่วินไม่จริงครับวินตลอด
ไม่วีน
วินเหมือนเดิม
ไม่วีน
ใกล้แล้วยังครับ
เดี๋ยวดูก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้เหลือ22บ้านนะครับ22บ้านสุดท้าย
22บ้านสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวจะตะกร้าลงแล้ว22บ้านสุดท้าย
เร็วมากเลยเนาะ เร็วมากเลยอ่ะสุดยอด
ใช่22บ้านสุดท้ายค่ะ
เตรียมครับ ทำไมตาร้อนๆทำไมอ่ะอ๋อหมายถึงเขาเหรอ
เอา เจนโลขอบคุณโลกไม่รู้ใช่
หมายถึงเขาเหรอตาร้อน
ตาไม่ร้อนนะคะไม่เคยวีนเลยเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
ตาไม่ร้อนหรอกแต่ตาฮัก
เอ้
เฮ
ย้
ย น้องฟอร์ดหล่อขึ้นมาก อยากรู้ไหมครับว่าทำไมหล่อขึ้นมาก
รักพี่ไหม
รัก
จริงเหรอ
ไม่อยากพูดเยอะ
เออ
จริงเขาไม่ให้พูดเยอะหรอก
<laughs> ทำไม อ่ะ
เขาให้พูดกันแบบสองคนพอ
อ๋ออยู่กันสองคนนะ
ใช่
<laughs> 20บ้านสุดท้ายแล้วค่ะ
เอาอุ้ย20บ้านสุดท้าย 20 บ้านสุดท้าย
20บ้านสุดท้ายค่ะ แม่20บ้านสุดท้ายแล้วค่ะปาเร็วเดี๋ยวคุยกันจะได้ไม่ต้องแบบไม่ได้ต้องมีกาแฟมาขั้นกลาง
20บ้านสุดท้ายแล้ว ใช
เหลือ 20บ้านสุดท้ายค่ะใครเมตตาเราสองคนกดสั่งกาแฟหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
่ เกือบแล้วเกือบแล้ว
20บ้านสุดท้ายค่ะ โอ้ยพี่บัญชัยขอบคุณค่ะ
โอ้โห
20บ้านสุดท้าย
20บ้านสุดท้ายครับทุกคน
ช่วยอุดหนุนกาแฟก่อนนะคะเหลือ20บ้านสุดท้ายแล้วค่ะ
20บ้านสุดท้ายแล้วนะครับ
จบจบ
จบเลย
จบจบ20 บ้านสุดท้ายจบจบอู้คนเคาะใจ1.3
ให้จบเลย
ล้าน
โอ้โห
มาก
ตายแล้ว ทุกคน20บ้านสุดท้ายมากดให้หน่อยครับอ่ะ ถ้าหมดเร็วตอบเร็วครับวันนี้ Q&A กันไปเลย
เออ
Q&A กันไปเลย Q&A กันไปเลยเอ้ย19บ้านสุดท้ายครับ19บ้านสุดท้ายแล้ว
นี่
19บ้านสุดท้ายแล้วนะครับ
19บ้านค่ะ
สั่งแล้วค่ะขอบคุณมากครับน่ารักมาก
กาแฟมี3 สูตรใน1กล่องนะคะ1กล่องมี15ซองแบ่งเป็น3สูตรสูตรละ5ซองนะคะซองแรกจะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะสูตรที่2จะเป็นโคเอนไซม์
อืม
Q10 เบต้ากลูแคนดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพสูตรที่3จะเป็นลูทีนกิงโกะใบแปะก๊วยดูแลเรื่องของสายตาและสมองนะคะ
อืม แต่ว่ากล่องนี้ไม่เหมือนกันนะครับกล่องนี้จะมีแบบข้างในก็จะมีแต่ฟอร์ดแพรรี่แพรรี่ฟอร์ดฟอร์ดแพรรี่มีอยู่แค่นี้นะครับ
เหลือ18 บ้านแล้ว
แล้วแต่นะครับว่าใครจะได้อันไหนไป18บ้านนะครับ18บ้าน
เดี๋ยวดูก่อน
18 บ้าน
18 บ้านค่ะ
18บ้านนะครับ
18บ้านสุดท้ายแล้วนะคะช่วยด้วยค่ะ
วันนี้คุณแพรรี่สวยจังคะ ทุกคนครับเหลืออุ้ยเหลือ16บ้าน
ที่ 16บ้านค่ะ15 บ้าน
15บ้านโอ้โห โคตรเร็วเลย
15บ้านค่ะ 15บ้านค่ะ
พี่แพรรี่สวยทุกวันนะคะ
15บ้านค่ะแม่
อุ้ย15บ้านสุดท้ายแล้ว15 บ้านสุดท้ายแล้ว
15 บ้านแล้ว15บ้านสุดท้ายแล้ว
10,000คนอ่ะฝนว่ามันต้องแบบสัก100คนอ่ะ
มันก็ต้องมีคนช่วยกันบ้างแหละ
ต้องมีแหละ ใช่
15บ้านค่ะแม่สุดท้ายจริงๆ15คน
มาดูเขารักกัน
กาแฟแพรรี่ค่ะ
ใกล้ยังครับใกล้ยังครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เหลือ14 บ้าน14บ้าน
14 บ้าน
ทุกคนช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย 14
ไม่งั้นฝอไม่ได้นอนนะ
<laughs> นอนน้อยแต่นอนนะ
ใช่วันนี้แบบสู้มากอ่ะมาหารักแท้อ่ะค่ะต้องไปสอนตอนเช้าทั้ง4คาบ3คาบกว่าจะได้มา
แล้วทำไมถึงคิดว่าที่นี่มีรักแท้ให้ล่ะ
มีฝอคิดว่ามีอยู่แล้วจริงๆมันมีตั้งนานแล้วแหละ
เหรอ
มันมีมาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะ
เหรอ
แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะมีแบบมากกว่าเดิมก็เลยมาที่เดิม
พูดไปเรื่อยเนาะ
เฮ้ยเหลืออีก12บ้านแล้ว
11 บ้านค่ะ 11 บ้านสุดท้าย
11บ้านนะครับเหลืออีก 11บ้านสุดท้ายนะครับเหลืออีก11บ้านสุดท้ายนะ
11บ้านสุดท้ายค่ะ คืนนี้จะนอนไหม
คืนนี้จะนอนไหม
อาจจะไม่นะคะ
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
9บ้านอ่านหนังสือค่ะ
โอ้ย มีคนเม้นอ่ะมีคนเม้นมานี่ มีคนเม้นบอกว่าเงิน
เงิน
นะ
เงินทำไมอ่ะ
เขาบอกไงว่าฟอร์
ถูกแล้วค่ะคิดถูกแล้วค่ะ <laughs> ถูกค่ะเงินเท่านั้นที่ knock everything ใช่
เงิ นเท่านั้น
ใช่อันนี้เราอยู่บนพื้นฐานของความจริงเลยแต่จะเป็นเงินที่แบบว่าเรามาช่วยกันหาและช่วยกันทำนะคบกันมึงต้องขยันทำมาหากินคบกันแล้วชวนกันทำมาหากิน
อ่า อืม
เป็นคู่รักที่เป็นคู่สร้างคู่สม
คู่สมคู่สร้างคู่สมใช
ใช่ไหมคู่สร้างคู่สมคน
่ มีเด็ด
โบราณเขาบอกว่าคบกันแล้วต้องมาช่วยกันสร้างคบกันแล้วให้มันสมกันให้มันดูคนนึงขยันอีกคนนึงขี้เกียจมันไปด้วยกันไม่ได้นะคะ
เออไม่ได้ใช่
ฉะนั้นคนคบกันต้องเป็นคู่สร้างคู่สมเงินนะหาไม่ยากหรอกมันอยู่ที่มันสมองและความสามารถ
นี
นะคะเรามีค่วามสามารถอะไรแฟนเรามีความสามารถอะไรเรามาคบกันเราก็ดึงจุดเด่นของเราออกมาเป็นจุดขาย
เฮ้
คุณเห็นไหมคะเนี่ยวันแรกแทนที่เราจะมาไลฟ์กัน
ย อ่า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 
อีเรื่อยเปื่อยแฉะไปเรื่อยไม่ได้อะไรเห็นไหมพอปุ๊บมาเจอกันวันแรกดิฉันรู้เลยคนดูเยอะแทนที่เราจะคุยไปเรื่อยก็ขายของก่อนเพราะว่าไหนๆคนก็เอ็นดูเราแล้วเห็นไหมคะเนี่ยมันอยู่ที่วิธีคิด
อืม อ่า ก็ขายของไปด้วย
mindset สำคัญที่สุด
น่ารักมาก
นะคะ
จริงๆเนี่ยเราอยู่กับคนเก่งเราก็จะเก่งไปด้วยเออ
ใช่ อย่าไปคบกันแล้วพากันไปในทางที่เป็นแบบคู่เวรคู่กรรมไม่เอา
เนาะ
พูดไปเรื่อยเพิ่งกลับมาคบวันแรกนะพูดเหมือนจะดี
เก้าเอ้ยเหลืออีกเจ็ดบ้านเหลืออีกเจ็ดบ้าน
7บ้านจุด 7บ้านสุดท้ายค่ะแม่
เหลืออีกเจ็ดบ้านเจ็ดบ้านสุดท้ายแล้วคุงบุ
7บ้านสุดท้าย เป็นกาแฟโป๊กเอามานั่งดีๆเดี๋ยวเผื่อให้คนแคปให้ทุกคนแคปหน่อยนะแคปแบบไม่มีข้อความได้ไหมอ่ะ มันสูงไปเปล่ากาแฟอ่ะ
อุ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
อะไรเหมือน
อ๋อพอรู้แล้วทำไมถึงว่าหน้ามันเหมือนกัน
นี่เอาเอียงเอียงเอียงเข้ามา โอเค
พอรู้แล้วว่าทำไมหน้าถึงเหมือนกันเวลาเราไลฟ์อ่ะ
ทำไม ทำไม
คือ
<laughs> ไปเรามาโพด พระจะลงโทษอย่างหนัก
แฝดเพราะว่า
6 อุ้ย6บ้าน 6บ้านสุดท้าย
เหลืออีกหกบ้านครับหกบ้านสุดท้ายครับหกบ้านสุดท้าย
6บ้านสุดท้ายอ่ะแม่ แพรรี่ยิ้มสวยมากบอกแล้วอย่าให้ฉันแต่งหน้าฉันไม่อยากแต่งหน้าก็แบบนี้แหละฉันใส่วิกแล้วฉันยิ้มหน้าชาฉันหวาน จริงฉันใส่ยีวิกแล้วฉันหน้าหวานฉันเป็นคนหน้าหวาน
กาแฟหวานมากขาดอีก6บ้านครับ
หกบ้านสุดท้ายค่ะแม่ช่วยหน่อยเร็ว
6 บ้านสุดท้าย
หกบ้านสุดท้ายแล้วค่ะ
6บ้านสุดท้ายครับเดี๋ยวปักหมุดให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
หกบ้านสุดท้ายแล้วแม่เอาไปแล้ว
6บ้านสุดท้ายแล้ว
ใครจะเป็นคนที่ support เราสองคนในวันนี้
6บ้านสุดท้ายแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวเต็มปุ๊บขอลงไลฟ์แป๊บเดียวแป๊บเดียวอัดคลิปแป๊บเดียว
มาหน่อยมาหน่อย
แล้วเดี๋ยวก็มาไลฟ์อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะนอนละโอเคไหม
ได้หอมได้เดี๋ยวหอมให้ดูเลย
เนาะ ตอบคำถามเนี้ยเดี๋ยวถ่ายแต่ขอเป็นคลิปนะขอเป็นคลิปแล้วเดี๋ยวลงให้จริงๆ
เดี๋ยวหอมให้ดูเลย ขาดอีก 6บ้านครับทุกคนอีก6บ้านเท่านั้น นี่6บ้านสุดท้ายแล้วนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีไปนี่มาอีกแล้ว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 
มาอีกแล้ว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 
มาอีกแล้ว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 
นี่ กาไม่ทัน นี่ดุบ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 
อะไรอ่ะ
299 550อ๋อ1,100รหัส P4 P2 กับ P4 แล้วกันเดี๋ยวสขาย2โปรดีกว่าเดี๋ยวไม่ใช่จะไปบ้านนั้นนะบ้าน
บ้านฟ้าเหรอ
ถ่ายคลิปเฉยๆแล้วก็ไปลง
ตะกร้าไม่ทัน อะไรอ่ะตะกร้าไม่ทันอะไรอ่ะ
แอดมินบอกเหลือ4 บ้านสุดท้ายค่ะ
หุย สี่บ้านเลยสี่บ้านสุดท้ายตะกร้าไม่ทันคือยังไง
ไม่ลงไลฟ์แป๊บเดียวไปหัดคลิปแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมาคุยยาวๆคุย
ใช่
Q&A สัก
คุยกันเอง
Q&A สัก30 นาทีนะแล้วก็ไปนอนโอเคไหมได้ปะ
ได้ ได้เอ้ยเหลืออีก3บ้าน
3บ้านสุดท้ายค่ะ
3บ้านสุดท้ายครับ3บ้านสุดท้าย
มาเลย
3บ้านสุดท้ายแล้วทุกคน
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นสถานะให้
ขึ้นสถานะในบ้านฟ้าได้แล้วอุ๊ย
พรุ่งนี้พี่วันชัย
ใครลบออก เอาพี่ไม่ได้ลบออกเหรอ
โอ้ยมันลบตั้งนานแล้วของเดิม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เราจะไม่เล่าความเก่าเราไม่จะไม่ย้อนความหลังเราจะมีแค่ปัจจุบันมีกันและกันในปัจจุบันเท่านั้น
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงลบออกเพราะอะไร
จำไม่ได้
โอ้ยจำไม่ได้แล้วผมก็ลืมแล้วเหมือนกันอยู่ดีมันก็หายไป เหลือกี่ครับเหลือกี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
สองบ้านครับสองบ้านสุดท้าย
สองบ้านสุดท้ายเอาปักหมุดให้เขาหน่อยสองบ้านสุดท้ายค่ะไปเร็ว
สองบ้านสุดท้ายค่ะสองบ้านสุดท้าย สองบ้านสุดท้ายนะทุกคนสองบ้านสุดท้ายนะครับ สองบ้านสุดท้าย แล้ว
P1 P2 กับ P4 รีบนอนกันจังไม่ได้รีบนอนเดี๋ยวมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่ช่วยอุดหนุนกาแฟให้ครบก่อน
ใช่ครับ ไปอัดคลิปก่อนครับแล้วก็ขึ้นต่อเลย ขึ้นต่อเลยอยากให้ support คนที่เรารักมากมีการรายการน่ารักที่สุดเลย สองบ้านสุดท้ายครับ <laughs> ทุกคนสองบ้านสุดท้ายครับ
แพรกลัวมาก
ทำไมอ่ะ
กลัวว่าผู้ชายจะมาหลอกแพรทุกคน
อยากกินด้วยอ่ะฝันรู้สึกแบบเหม็นมาก
ไม่เหม็นจะ500บ้านแล้วไม่ใช่อันนั้นมันเป็นแค่อันนี้ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่เยอะไป
เอาไม่เดียวพอ เอาไม่เดียวพอ น่ารักครับ ขาดอีกแค่สองบ้านครับ เฮ้ยบ้านเดียวเหลือออเดอร์สุดท้ายครับเหลือออเดอร์สุดท้าย
หนึ่งบ้านสุดท้ายค่ะ
หนึ่งบ้านสุดท้ายครับเหลือหนึ่งบ้านสุดท้าย เหลือหนึ่งบ้านสุดท้ายครับเหลือหนึ่งบ้านสุดท้ายแล้ว
ทุกคนหนึ่งบ้านสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่ได้เดี๋ยวไลฟ์มันขีด
หอมอ่ะนะ จริงเหรอ
มันไม่ได้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวลงคลิปให้
หมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้ว
อ้าวเหรอ
หมดแล้ว หมดแล้ว
จริงเหรอ
จริง
เต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้ว เต็มแล้ว
มีคนบอกว่าได้จริงเหรอ
อุ้ย ทำไม101นั่นอ่ะ
มันได้แค่นี้แหละหมด โซเอา
โอ้โหได้คนเยอะเลยนะ
มีคนบอกว่าได้อะ หอมเลย เร็ว
โอ้โห
จริงเหรอทุกคน <laughs> เอาอันนี้ไม่ต้องปิด
อ่ะ
มันครบ100บ้านแล้ว
เอาจูบปากเลยเหรอ
ไม่จุ๊บบ้านเหรอ
จูบอะไรอ่ะ
หอม ไม่เห็นโดนเลย
<laughs>
ไม่เห็นเลย
เอ้ย
ทุกคนเตรียมแคป ทุกคนเตรียมแคป
พอเขาของดีครั้งเดียวพอ
ไหนเอาใหม่ไม่
ให้
เห็นเลย
เนื้อ
ทุกคนเดี๋ยวมาแป๊บนึงแป๊บนึง